วันนี้ก็มาเก็บแหนส่งลูกค้าตามเคยค่ะ เรามีแหนส่งลูกค้าเกือบทุกวันนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะโพสต์สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะรกเฟซจนเกินไป คิดว่าลูกค้าอาจจะ รู้วิธีการเพาะเลี้ยง หรือว่าความรู้เกี่ยวกับปัญหาการเพาะแหนแดงมากกว่านะคะ ซึ่งก็อยากจะโฟกัสนำเสนอในเรื่องให้ความรู้มากกว่าในเรื่องของงานขายอะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศของสวนนะคะ พื้นที่ก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยได้เยอะ แต่ว่าด้านหลังอ่ะมีอยู่ แต่ว่าแค่พื้นที่เท่านี้นะคะ จะเก็บแหนแดงบ่อยมาก อันนั้นก็เก็บเมื่อวานค่ะ เนี่ยเก็บเมื่อวานว่างอยู่ยังไม่ได้ลงเนาะ ค่ะ นี่ให้ชม ตอนนี้มี <laughs> แสงแดดมันก็ส่องนะ ส่องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ เออ ก็อยากจะแวะมาทักทาย พูดคุยกับ เอฟ ซี กันบ้างค่ะ อันนี้ก็เก็บเมื่อวานค่ะ ยังไม่ได้ลงเหมือนกัน นี่ค่ะ อ่า แหนแดงกำลังงามๆนะคะ นี่ อุ้ยงาม นี่ค่ะ เขากำลัง เขียวสดใสเลย นี่ แบบว่างามจริงๆ นี่ค่ะ แสงมีหยดน้ำ นี่ แสงแดดส่องมาแล้วก็สวยๆ ค่ะ นี่เป็นแหนแดงของเรานะคะ เลี้ยงเป็นรุ่นๆค่ะ เพื่อเราจะได้มีเก็บขายได้ทุกวันนะคะ ไปดูทางนี้มั่ง นี่ นี่ค่ะ อ่า เมื่อวานก็ใส่ปุ๋ยไป โอ้ อันนี้เหมือน เหมือนทับทิมเลยค่ะ <laughs> หยดน้ำนี่เหมือนทับทิมเลย อ่า พอดีใส่น้ำปุ๋ยเข้าไปนะ แล้วเขากลิ้งอยู่บน บนแหนค่ะ นี่แหนของเราก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือดูแลให้การใส่ใจนิดนึงเพื่อแหนจะได้สวยงามนะคะ ถ้า ไม่ค่อยได้ดูแลมันก็จะไม่ค่อยงามเหมือนกันนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงแล้วแบบว่าทิ้งปล่อยตามมีตามเกิดแล้วจะงาม อัน อันนั้นไม่ใช่นะคะ ถ้าได้ก็คือฟลุกนะคะ ฟลุก ก็คือจะต้องดูแลค่ะ โอ้ อันนี้ <laughs> เมื่อวานตอนเย็น อ่า เติมน้ำปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวไปนะคะ โอ้ เป็นอำพันเลย ดูดิ เป็นหยดน้ำอำพัน อันนี้เปรียบเสมือนแบบ แบบ เอ่อ สีเหลืองเขาเรียกอะไรนะ เป็นโอ้ยเป็นหยดน้ำอำพัน ดูสิคะ เป็นหยดน้ำอำพันเลยเนี่ย ดูสิ <laughs> อันนี้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะ ยังกระทับทิม อ่า เอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้ พอใส่แล้วคือเขากลิ้งอยู่ข้างบนนะคะ ยังไม่ได้ตบ โอ้โห เขาสวยงามมากเลยอ่ะ โอเค ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ ทางนี้ก็ มีค่ะ อยู่ อยู่ในบ่อก็มี แล้วข้างหลังนู้นก็มีนะคะ เยอะ อันนี้เราเลี้ยงอยู่ในมุ้งนะคะ ด้านหลังนู้นจะเห็นแวบๆก็มีเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไป เก็บแหนส่งลูกค้าก่อนนะคะ